สวัสดีค่ะ พบกับพี่ก้อย Happy Money นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอการทำสติกเกอร์ติดสินค้าด้วยตัวเองเลยค่ะ ทำเองคิดเองง่ายๆ ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ใครค่ะ ให้เข้าไปที่ Canva นะคะ แล้วก็เลือกที่การตลาดค่ะ เลื่อน เลื่อนหาดูนะคะ เลื่อนหาสติกเกอร์รูปวงกลมค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ มันจะมีแม่แบบสวยงามมากเลยอะค่ะ ที่เราสามารถเลือกไปใช้ได้นะคะ อันไหนที่เราสามารถใช้ได้มันจะขึ้นคำว่าฟรีให้มุมด้านล่างขวามือนะคะ ส่วนถ้ามันจะเป็นลักษณะเนี่ยค่ะ คำว่าโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องจ่ายตังค์นะคะ ต้องสมัครสมาชิกจ่ายตังค์ให้กับ Canva ค่ะ นี่เยอะมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู อันนี้เราจะทำสติกเกอร์ติดรูปสินค้านะคะ เราเลือกดูให้มันเหมาะสมกับของเราค่ะ สติกเกอร์ฉลาก อ่า ลองดูนะคะ มันจะมีให้เราดูทั้งหมดอยู่ตรงนี้ค่ะ ติ๊กเลยค่ะ นี่สวยมากค่ะ อันนี้ดูอันนี้นะคะ อันนี้ thank you นี่กรณีถ้าเราอยากจะทำสติกเกอร์ติดขอบคุณเขา นี่สวยค่ะ ดูดู มันจะมาโชว์ด้านขวามือให้เรานะคะ อันนี้เราใช้ พี ซี นะคะ วันนี้ใช้เครื่องโน้ตบุ๊กค่ะ นี่เยอะมากเลยอะค่ะ เราจะใส่ตราสินค้าชื่อร้านหรือว่าอะไรลงไปได้เลยนะคะ นี่ขายขนม ขายเครื่องดื่ม ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักน่ารักอะค่ะ เดี๋ยวนะ เราจะเอาวันไหนดี อ่า อ่า สมมติขนมอันนี้ค่ะ นี่ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เราก็คลิกไปตรงนี้ เห็นไหมคะ นะคะ ดับเบิลคลิก คลิก คลิกเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อเลยค่ะ เอาเป็นพี่ก้อย นี่เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอ่า นี่ค่ะ แล้วเราสามารถคลิกขยายได้นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ไปเพิ่มบวกตรงนี้ได้ เราสามารถเลื่อนมันไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะคะ สีถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะ ดูว่ามันกรณีใน พี ซี นะคะ สีมันจะอยู่ด้านบนนะคะเนี่ยค่ะ ที่ตัว A นะคะ แต่ถ้าในมือถืออะค่ะ ตัวเปลี่ยนตัวหนังสือมันจะอยู่ด้านล่างนะคะ สีหนังสือ อันนี้ลองเปลี่ยนให้เป็นสีชมพู หรือสีดำ อันนี้ได้นะ เห็นไหม เปลี่ยนสีได้ค่ะ อยากได้สีอะไรก็เปลี่ยน โอเค นะคะ มีข้างล่างถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็ กรณีถ้าเราจะเปลี่ยนรูปนะคะ เราไปที่องค์ประกอบได้เลยนะคะ เลือกที่องค์ประกอบคลิกเข้าไปนี่ค่ะ มันจะมีรูปภาพอื่นให้เราได้เลือกใช้นะคะ นี่ถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วก็ลบแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ ว่าเราจะเปลี่ยนอันเป็นอันไหน เห็นไหมคะ มีให้เลือกเยอะแยะค่ะเมื่อเราชอบผลงานอันนี้ของเราแล้วนะคะ เราก็เลือกดาวน์โหลดข้างบนค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นลูกศร แนะนำให้เลือกเป็น พี เอ็น จี นะคะ แค่นี้เราก็ได้สติกเกอร์ติดสินค้าติดแบรนด์ของเราได้อย่างสวยๆเก๋ๆด้วยฝีมือของตัวเราเองแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้พี่ก้อยฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ